สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove นะครับ วันนี้เรามาดูเจ้า ชุด ก่อสร้างเล็กกันนะครับ กับเจ้าแม็คโครนะครับนี่แม็คโครครับโอ้แม็คโครมีหลายสีมากเลยกับเจ้ารถบรรทุกสิบล้อนะครับนี่นะครับอ่าเดี๋ยวนี้ครับ วันนี้เขามีเรื่องกันอยู่นะครับนี่โอ้ อ่าสายงานไม่ตรงกันนะครับ ก็คือเจ้า อ่ารถแมคโครก็ครับมีเรื่องกับเจ้ารถบรรทุกนะครับเฮ้ยดูครับเขาจะทำยังไงครับนี่เริ่มต้นที่เจ้าแมคโครสีชมพูต่อยติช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 โอ้ยโดนไฟไฟหลุดแล้วโอ้ยติชอ้าอ้าอ้า เฮ้ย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 อ้าติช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 โอ้สู้กันใหญ่เลยครับอ้าแมคโครสีส้มมันไปทำไงอ๋อบ้าบ้า โอ้ยลากลากมาด้วยบ้าบ้า ลากมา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  มาโอ้โห เฮ้ยอ๋อดัมเบอร์ดัมเบอร์ชน เฮ้ย เฮ้ยเบคโคกระโดดบัง โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย อ่ากระโดด โอ้ยเปิดไฟได้แล้วว้า อ่า กระโดด อ่าปิดไฟ เฮ้ยอ้อนโอ้ยแต่หลุดเลยแป๊ดแม่โอ้ยแต่หลุดไปแล้วโอ้ยโดนกระทืบไปแล้วครับแต่หลุดไปแล้วโอ้ใส่แต่ก่อนปึ๊บ อ๋อ ขอน้องนอนนอนนอน อ้าวคุณยังไงฮะ เอ๊ะ หนูยากครับ โอ้ แม่โคสีเขียวมา ตักเลยปอนปอน หวาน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  เฮ้ยมา เฮ้ยกระโดดขึ้นไปแล้วครับเรียบร้อย เป็นไงครับเฮ้ยอ่าตักอ่า โอ้ไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวมาดู อี พี กันต่อไปเลยโอ้โห อ่าเดี๋ยวใครมีหลายคันนะครับ